เอาล่ะ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม MysteryMidir นะครับ ใน Dragon Ball Legends นั่นเองนะ ท่านบีรุสแจกฟรีครับ นะต้องบอกเลยนะครับว่าเทพทำลายล้างคนนี้นะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรนะครับ ก็เป็นการ buff ไปหมดเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการตีนะครับผมก็ buff นะครับ การหลบก็ buff นะครับ การ์ดเขียวก็ buff นะครับผม แถมมี heal ด้วยนะครับผม โดนตีก็ buff นะครับ แต่ว่าจะเป็น buff การ์ดฟ้ากับ ultimate แทนนะฮะ แต่มันก็โกงอยู่ดีนะครับ แม่ง buff ทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะทำหาอะไรก็ buff <laughs> นะครับ เรียกได้ว่าดีสุดๆไปเลยนะครับ การจ่าย damage ให้เพื่อนเนี่ย แต่เสียอย่างเดียวนะครับ คือมัน skill เอาตัวรอดมันง่อยไปหน่อยนะ แค่ล้าง buff ให้ตัวเองกับตัด Dragon Ball เขาหนึ่งอันนะฮะ ตอนเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือแบบแม่งแทบไม่มีผลอะไรเลยนะ เวลาเราโดน combo ยาวๆอยู่เนี่ย คือยังไงกูก็ตายปะ <laughs> นะครับ เออ ก็เอาเป็นว่าพอแค่นี้นะครับ เราไปดูในเกมกันเลยดีกว่า โอ้โอ ฟิวเจอร์บอย เฮียโลเซสัตว์ ว่าไงเปรต จัดมาดิ <laughs> สวยดิ Let's go สามสิบเปอร์เซ็นต์ damage ไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ damage ไว้หนู เอานี่ไป อืม เออ ไม่ต้องไปไหนอยู่กับพี่นี่แหละ อืม สาม timer ให้เขา โอ้ ไม่น่าเลย ใจเย็นครับ โคตรแรง โคตรแรง ใจเย็น พอยังครับ หมดยังครับลูกพี่ แย่แล้วผมพลาดแล้ว เสียโอกาสเดียว โอกาสทองในการ change cover ซึ่งพลาดไปแล้ว ไม่เป็นไร เรายังมีอีก ถ้าเราอยู่ถึงอะนะ เฉย เฮ้ย อือหือ สวย เยี่ยมทำเหี้ยอะไรวะ หลบ รออะไรครับ รออะไรก่อนครับ เมน let's go ว่าไง ทลังส์คุง ว่าไงทลังส์คุง สวัสดี เอ้ย โอ้โห โถ่เอ้ย ไม่น่าเลย นา จะทำอะไรของมันวะ สวย มัวแต่รอไง Let's go มา โอ้ย อีกนิดเดียวเองครับ เกรดผมจะเต็มอยู่แล้ว อือหือ มันเจ็บนะทั้ง โอ้ชิบหายแล้ว สวย ว่าไงทรังส์คุง รับไป เอาไปอีก ลาก่อนว่าทรังส์คุง ฮิว อันติเลยจ้ะ เอ้ย ไม่ใช่ รัช <laughs> อันติเฉย <laughs> ผิดเกมแล้ว ผิดเกม เอ้ย แต่เกมนี้มันก็มีอันตินี่หว่านะครับ อันติเมต อืม แต่ไม่ใช่อันติ มัน มันคือรัชนะครับ <laughs> Rising Rush โบะ ฮาคาย โห นี่มัน Canon Event นี่หว่าครับ มันเป็น Canon Event ไอ้นี่มันมีสีเขียว อืม รอมาก <laughs> ยู แอล ยู ไอ โอ้โห แม่ง พลังต่างกันแบบ เออ มา จุกจูสุ รับไปอีกรอบหนึ่ง โอเคพอ สวย let's go ดอป อายาอะจะอะอะอะ what the fuck นานเกินไปเลย โอ้ โอเค สวย let's go ไป Let's go เมน โอ้ย สวย ไป ว่าไงหวัดดี อือหือ สุดยอดการบัฟไอ้หนู อ่ะอ่ะ ไอ้ชิดดอกเฉยเลย แหลกแล้วดอกเฉยเลยไอ้เหี้ย คืออะไรวะเมื่อกี้ครับ คืออะไรวะ เอ้า โอ้โห โอ้ เฮ้ย วุฒ อะไรวะ ได้ตีตีอยู่อยู่ก็แหลก แล้วก็ดรอปเฉยเลยอะ โอ้ยเอ้ย สวยมามึง อ่ะ เชี่ยเอ้ย ลืม <laughs> โอ้ ไม่เป็นไร ได้อยู่ทั้งนั้นอะ มา มันก็ตายไปเลยแล้วกัน อืม ชิบหายละ ไอ้เหี้ยเอ้ย ผมน่าจะเชนโคเวอร์ไปตั้งแต่แรกๆแหละ เอาจริงนะ แต่ตอนนี้เหลือแค่โกคูแล้วอะ สวย เฮ้ย โย ใจเย็น โอ้ย แหลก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  โอ้โห ดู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  ดูความแหลกนี้ครับ ไม่เป็นไร ยังเหลืออีก เหลืออีกชีวิตหนึ่งเนี่ย กูจะคลัชหน้าพวกมึงไอ้สัตว์ แม่งเอ้ย ขอหน่อยเถอะวะ ตาเนี้ย สวย มา Let's go เขียว รับไป
みんなのためにも負けらんねえんだ。
โอ้โห อะไรวะเนี่ย สวัสดีดาร์คช้าง
カカロットの野郎を気にする必要はないぞ。俺だけで終わってしまうから。
โอ้โห ใจเย็นสิครับลูกพี่
相手をして
โอเค มา เป็นตัวครับ Let's go ขอบัฟหน่อย อือฮึ มา Let's go เมน อย่างต่อเนื่อง ไป เขียวครับ โอ้ แม่งออกเลย <laughs> เฮ้ย ออกดิ เหงาเลย ว้าว just just wow <laughs>
少しはマシになっているんだろう、ベジータ。
อือฮึ ว่าไงเบจิต้า ว้า สวยว่ะ ไม่ โอ้ สวย หนาว เกือบ เยอะแล้ว โอ้แม่ง โคตรจะแบบ สวยเลยอะ ฮิวครับ โอเค อ้ายไม่ทันอีกแล้ว เรียบร้อย อะไรวะ เล่นยากว่ะ เอาแหลกแหลกแหลก จัดมา สวย ไป เมน มา Let's go
相手をしてやるよ。
สวยมา Let's go สอง อื้อหือ เมื่อกี้สองการ์ด บัฟรัวๆอยู่นะ Let's go อย่างต่อเนื่อง ไป เออ รับไปสิ รูสวยดิ โห <laughs> มันมีเขียวแน่นอนน่ะ สวย ตายไปซะ เราจะรีบสับเป็นบิลุตกันเถอะ เมน ทันไหมวะ พุ่งไปต่อย จะหนีไปไหน สวย ทำอะไรเหรอจ๊ะหืม คอมโบไปอย่างต่อเนื่อง มา อุ้ยสวย จัดมา ใส่มาเลยหนู มีเท่าไหร่ใส่ไม่หมด สวย <laughs> นี่เราไป ยังมีเขียวอีกนะจ๊ะ ยังต่อได้อยู่ครับ อืม จะหนีไปไหน <laughs> โคตรน่าสงสารเลย มันโดนผมเรื่อยๆเลย <laughs> เรียบร้อย ชิว โอ้ โอ้ยไม่ทัน น่าจะรีบกดไปก่อนหน้านี้ฮะ เอาจัดมาดิ โอ้โหยังพลาด เขียวแล้วสแต็กเต็มนะครับ เป็นอะไรที่พลาดสุดๆแล้ว น่า สวย <laughs> เรียบร้อย โอ้ บีสโกฮัง คิดว่าพันแปดนั่นจะหลอกตาฉันได้อย่างนั้นเหรอ ไม่อ่ะ
破壊しちゃおうか。
อืม ว่าไง เดี๋ยวนะ แหลกอยู่ก็นึงนะ เอาหลบไม่ทันเฉยเลยว่ะ โอ้อาสวยเลย โอเค จะทำอะไรก็รีบทำ เออ จัดมา แม่งเอ้ย โดนก่อนอีกแล้ว ผมหลบไม่ทันตลอดเลยว่ะ แต่ไอ้จริงอะหลบทันแต่มันไม่ยอมหลบให้กูไอ้สัตว์ แม่งเอ้ย หลบ นั่นไง สวย สวย <laughs> มา โอ้ น่าจะดรอป ไม่เป็นไร ใจเย็น ผมไม่ตายหรอกพี่
ใจเย็นครับ อ๋อเขียวมาแล้วเว้ยหลบ อ่า หน้า นก ไป เองมีการ cover ได้แค่ครั้งเดียวนั่นแหละ สวยดิ อ๋อ let's go อ่ะอ่ะ มึงอีกแกผมไม่กล้าใช้เขียวอะครับ เอ้าชิบหายโอ้แต่ได้อยู่ มั้ง สวย สวย เมน let's go อย่าแหลกอย่าแหลกอย่าแหลกขอร้อง ไป อือหืออืม เออ มันไม่มีแวนนิสอะที่รู้ สวย ฮ่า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  <laughs> Let's go อ้า เดาถูกซะด้วยว่าเรา ใจเย็น ลาก่อนท่านบิว <laughs> ไม่ได้เฉิดฉายเลยครับตานี้ สวย Let's go สับ อือหือ แถบพระดิษเอ้ยมาสวย สวย ฮ่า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 เพราะฉะนั้นก็ลาก่อนครับ มงมง ปงมาสั่น No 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 don't do that don't do that shit you know that ไม่ได้นะอย่าทำแบบนั้น อืม ทำแบบนี้ดีกว่า อาจะ เขียว เขียว เฉยหลบได้วะ ไม่ได้ชัวร์เลยโอ้เคหลบได้อยู่ อ้า <laughs> ชิบหายแล้ว ไม่น่าเปลี่ยนตัวเลย ผมจะเปลี่ยนตัวหลบอะครับแต่ไม่ทัน กูยังมีอีกชีวิตหนึ่งอะ มึงจะสู้กูยังไงอะรัดมึงก็ไม่มีแล้วเมนมึงก็ไม่มีแล้วอะ <laughs> เรียบร้อย ตบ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  เชี่ยแม่งไม่ตายวะครับไอสัตว์ ทำไมมึงถึงไม่ตายวะ สวย หน้าสั่น
なかなかやるじゃねえか。